สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ A B M tv กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ผมมังกรเช่นเคยนะฮะ กับเกม Minecraft Jurassic Park หรือ Jurassicraft นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับผมถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็ช่วยกดกันด้วยนะครับ โอเคนะเออก็ มีสามอะไรนะสามกล่องอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ กล่องนี้ก็จะเป็นอะไรเขาเรียกไข่ นะฮะเป็นไข่ นั่นเองนะฮะก็จะมีไดโนเสาร์หลายพันธุ์มากมายซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอกว่าคือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรมั่งนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะซูมเป็นรูปภาพให้ทุกท่านดูตรงกลางกันนะ ครับ โอเคนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ นะครับเป็นเป็นกล่อง ดี เอ็น เอ นะฮะ ถ้าใครมองไม่เห็นเดี๋ยวผมก็จะซูมให้อย่างเช่นเคยนะฮะว่ามี ดี เอ็น เอ อะไรบ้างนะครับผมปิดก่อน นะส่วนนี้คือไข่ที่จะไว้สปอนนะฮะ ซึ่งผมก็จะเอาตรงนี้มาแล้วกัน ตืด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  นะฮะ เฮ้ย ปิดก่อน ตืดตืดตืดเอ้าถ้าทางมันจะบั๊กเว้ย เนี่ยดูปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวหลังจากไล่จากด้านนี้มาแล้วกันนะฮะ โอเคนะซึ่ง นะเดี๋ยวหยิบอาวุธไว้ฆ่ามันก่อนเดี๋ยวมันเยอะนะเดี๋ยวมันเยอะแยะวุ่นวาย อีไอก็ตู้วูเอ้ยวิดไว้เออ นี่ขอเป็น เอ ที โฟร์ แล้วกันนะฮะ เอ ที โฟร์ ก็คงเป็นอันนี้แหละมั้ง นะฮะตัวแรก ฮะตัวอะไรวะ เฮ้ยมันตัวอะไรอยากรู้ ชะมด ภาษาไทยเรียกว่าชะมด ปึ๊บปัง อยู่ โอ้โหเวลนี่กระจาย อ้าวลืม ลืมไปได้ไงวะเรา แหมเรานี่คนที่ลืมจริงๆ เอ ที โฟ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ ไดโนแพด นะฮะลืมเลยให้ท่านผู้ชมดูกันหน่อยอ้าว นะปลาเลยก็ได้นะ เรโนแพดปึ๊บ navigator จ๋า นะเดี๋ยวผมก็จะช่วงซูมช่วงนี้ไว้ให้ดูซะด้วยนะฮะ ก็โตสุดที่ไหนยี่สิบวันนะครับ โอเค กำจัดมันได้นะให้ดูแล้วกำจัดทิ้ง ปึ้ง อยู่ฮะไม่อยู่เหรอ เออบินยังบินแต่ไม่ตาย โอ้ โคตรเปลืองเลย นะฮะ เอ ที โฟร์ นี่ใครใช้นี่ก็ควรระวังหน่อยนะฮะมันเปลืองฮะ โอเคนะฮะก็จบไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ อันที่สองฮะอันที่สอง นะปล่อยอย่างนี้ดีกว่าโอ้ตัวอะไร ช้าง นะฮะดูเหมือนว่ามันจะไม่เหมือนอย่างที่ผมคิดไว้เท่าไหร่นะฮะซึ่งดูตรงงานี่คืองา โอเค นะฮะโตมากสุดที่ไหนแหว หนึ่งเดือน นะฮะก็ได้เวลาไลฟ์ bye bye กันแล้วเฮ้ยไปที่อื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเส้นยังไม่ตายหายเหรอ เออ เดี๋ยวกล่องเจ๊งไม่ใช่อะไรกลัวกล่องเจ๊งไม่ได้กลัวอะไรนะฮะ โอ้ ใช้ดาบดีกว่า หรือเปล่าเอาปืนนี่แหละ นี่ เห็นร้องของมันมาจัง นะฮะ จัดให้เลยนะฮะเดี๋ยวจัดให้ อันไหนวะ อันนี้ก็มินินะมินิ มินิ อ่า ของโปรดผมเองฮะเป็นอาวุธที่ผมรู้จักกันดีในนามของแกตลิง แต่มันดีอย่างผมชอบคือมันมีระเบิดแถมมาด้วย โอเคนะฮะ ก็ไม่ drop อะไรนะพวกนี้ก็จะไม่ drop อะไรทั้งสิ้นนะฮะหรือเปล่า ก็ปกติมัน drop ไปแหละแต่ว่าถ้าใช้นอกมอนจะไม่ drop ไง โอเคนะคลัช ต่อไป ตัวที่สาม คืออะไรวะเนี่ย ปลา อ้าวลืมให้ดูเลย นะฮะเรโนแพดปึ๊บ ปลา ฟิชโช โอเคอยู่ได้มากสุดสิบ มันน่าจะเป็นตัวเล็กนะ นะฮะ ผมใช้ minigun ทำอะไรทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ ดูดิใช้เปล่าสิบเจ็ดวันจริงเหรอ เออสิบเจ็ดวัน นะฮะ ลูกเดียวตายแสดงว่ามินิ minigun นี่ใช้ได้เลยนะฮะ นอน่ารักซะไม่เมีย ตัวอะไรวะ ยี่สิบห้าวัน โอ้โหอยากได้อ่ะอยากได้อยากได้ เละ ลืมบอกทุกท่านไปฮะ minigun เจาะหินไม่เข้าฮะ เนี่ยเห็นป่ะ อือหือยิงระเบิดเถิดเทิงเข้าไหมล่ะ โอ้โหนานจริงๆห้าร้อยนัด อีสนะฮะเจาะหินไม่เข้าฮะ อ๋อไอ้นี่อยู่นี่ นึกว่ามันอำลาโลกไปเสียแล้ว เรียบร้อยเดสมอลเล่ อืมเดี๋ยว อาวุธเมื่อกี้น้องๆบอกไม่สะใจแพ้เปลี่ยนอย่างหน่อยแพ้เปลี่ยนหน่อย นะ เอาไม่สะใจจริงเหรอ นี่เลยน้อง ไรเฟิลใช่เปล่าวะ เออ อันไหนวะอันนี้คืออะไร B A R ไม่รู้พิมพ์ก่อน นะฮะกระสุนก็น่าจะเป็น อันนี้ armor นะฮะ เปลี่ยนกระสุนปึ๊บโอ้ยฝนตกเยอะ ฝนตั้งเขาอีกแล้ว ภาคนี้ขอไม่ใส่เพลงใส่ทีไรแม่งติดดิเอ้าผิดตัวไอ้ไข่นี่ไม่ทิ้งเหรอ ปังโอ้โห เอ๋ง สองนัดนี่เอ๋งเลย โอ้โหอันตราย แม่งมีระเบิดด้วยไม่ใช่อะไร อันตรายตรงที่มีระเบิดแล้วนี้อะไร ไดโนเสาร์ฮะ โอ้ไดโนเสาร์บั๊กอืมใช้ได้ ไอ้ก่อนฆ่ามันเดี๋ยวเราให้ดูก่อนมันคือตัวอะไร อืม ตัวอะไรวะ อือ ตายซะนะฮะเพราะไม่รู้คือตัวอะไรกัน นี่การข้ามที่ดีสุดนะฮะมันจะได้ไปอันนี้ตัวนี้ตัวโปรดผมเลยลูกพ่อนะฮะแต่คงเดี๋ยวเลี้ยงมันดีกว่า นะฮะ เขาบอกว่าเนื้ออะไรก็ให้มันกินได้นะฮะ อืมดูเหมือนต้องเป็นเนื้อวัวเท่านั้นแหละที่ให้มันกินได้เพราะในเนื้อในเสาไม่สามารถกิน เพราะว่าเมื่อกี้กดแล้วมันไม่ขึ้น งั้นเอาเป็นเนื้อย่างไม่ลูกเนื้อย่าง สีนี้ลืมบอกมันคือสีหายากนะฮะ หรือไม่อยู่ในเกมโหมดศูนย์ หรือต้องเป็นเนื้อดิบ อ๋อใช่ครับต้องเป็นเนื้อดิบเท่านั้นนะฮะอ่ะ ขออ่าใช่หมีเนื้อดิบไปไหนลูกนั่งใจเย็นก่อนลูกนั่งก่อนเถอะ ไอ้ พ่อบอกให้นั่งลูกนั่ง ดื้อเอาดื้อ เอ้ยช่างมัน ฟัดกันเลยเอาฟัดดิเอออย่างนั้นแหละฟัดเลยอ่าเก่งมาก นะฮะ โอเค เอาเมื่อกี้ปลาไข่อะไรทิ้งไปวะ อ๋ออยู่นี่ ไข่เลยเนี่ย โอ้โห ใบนี้ ตีสักทีจะเป็นอะไร ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ปลาไปไหนวะ น่าจะเป็นใบที่หนึ่งสองสาม ใบที่สาม ใบนี้เหรอ อ้าวไม่ใช่ แสดงเป็นใบก่อนหน้าคือฆ่าทิ้งซะ ฆ่าทิ้งนะฮะ แสดงว่ามันต้องเป็นใบก่อนหน้าคือใบนี้นะฮะ เอา หรือใบนี้วะอ่าใบนี้ มันก็จะมีประมาณสองสีนี้แหละฮะไม่น่าเกินหรอก เอ้ยไปไหนอ้าวเอาของไปกินก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีสิเออ ดื้อดื้อ อ้าวกระสุนหมด ดื้อเหรอดื้อเหรอ เออดีอย่างช่วง ดื้อเหรอ โอ้ดีมากนัดเดียวเยี่ยม ไม่เปลืองแรงไม่เปลืองทรัพยากร นะฮะ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อตัวนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เรารู้จักกันดี ปั้ง ฟัง ถึกใช้ได้ ไม่ใช้ได้มันถึกเลย นะฮะ อะไรเนี่ย ทีเร็กซ์ โอ้โหเสียงคำรามสุดคอย หนึ่งดอกสองดอกสาม เจ็ดอ่าดอกที่สามไม่โดนสามดอกสี่ดอก เออ เครียดเลยผมนี่เครียดเลยกับทีเล็กอ้าอะไรทิ้งกระสุนไปทำไมวะ ไหนกระสุนอืม เอ้าทิ้งอ่ะง่ายกดผิดตลอด นะฮะก็เมื่อกี้คือแถบบนทั้งใช่ปะวะ ไม่รู้เห็นแต่แถบนี้แม่งไม่เคยเหมือนกันแถบ นะเมื่อกี้ก็หมดไปหนึ่งอย่างแล้วนะฮะ ต่อไป ต่อไปก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะฮะตัวแรกเดี๋ยวไปปล่อยไกลหน่อย ตัวแรกตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ไอตัวสีฟ้า เป็นสัตว์น้ำก็คืออะไรวะ นี่ ใบนี้ โอ้สอง สามนัดบวกเจ็บปางตายหาก่อนอยู่มัน โอเค ต่อไปอ่า ตัวนี้ตัวโปรดผมเหมือนกันอีกหนึ่งตัว เพราะมันถึกมากเลย ในการ์ตูนเห็นกักอะฮะพวกในหนังอะไรเงี้ยมาเจอทีเล็กก็ตายแต่รู้สึกว่ามันจะถึกกว่าทีเล็กเยอะเลยนะฮะ บายบาย さよなら ต่อไป นกอีกแล้ว นกมันจะเยอะไปไหน นี่ตัวอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะไอ้คอยาวอ่ะโอ้โห โอ้มันช่างทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน หรือเปล่าวะ ดูเหมือนตัวนี้มันจะแค่นี้แหละไซส์ เดี๋ยวเราดูไดโนแพ็กกันดีกว่า ใช่เหรอไซส์แค่นี้จริงเหรอ โอ้ยไอ้นี่มันยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ยามันก่อนอยู่ไหนวะยา ไม่ใช่อ่ะคนละอันแน่เลย อ๋ออันนี้ โอ้โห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  สูงสุดที่กี่วันเนี่ยหนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวัน โอ้โห ใหญ่ไปไหม เออ โอ้โหถึกเกิน เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ยอยากรู้ ผมนี่อึ้งเลยยง ร้อยเจ็ดกว่าแล้วมาดู ประสิทธิภาพของปืนนี้กันนะฮะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้สามสองก็ เก้านะความแรงของปืนคือ เก้า หรือเปล่ามันก็ต่างลำดับกันไปเรื่อยๆนะฮะความแรงปืน โอเคครับ ปา ฆ่าทิ้ง เอ้ยเอ้ยไอตัวบินมาไหมเดี๋ยวจับสอย สองดอก ตัวบินโดนสองดอก เป็นตัวที่อันตรายมากนะฮะ อ้าวแมมมอสออกลูกมาเป็นไข่ เล่นมุกละหาอะไรอย่างงี้เนี่ยเออ เอา ลืมทิ้ง อยากรู้โตนี่คือตันแล้วนะฮะตันกี่วันว่าแมมมอสเดือนหนึ่งห้าวันคือ ถือแมมมอสนี่ถือว่าเปราะกว่าทาราลูซัส นะฮะ โอ้ช่างมัน นี่อะไรวะเนี่ยเอ่อ แมลงปอสวัสดีครับทุย ร้องทำไมแสบหู ไปกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยว หยิบสองตัวล่างมาให้ท่านผู้ชมดูก่อน ผมก็อยากไม่ให้ท่านผู้ชมดูหรอกผมก็อยากดูว่ามันคือตัวอะไรฮะ อ๋อไอหัวเขียว เอ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอคนจัดหมอนี้มันอยู่ไหนวะ เอ้ย ไข่ตู ไข่ตูช่างมัน เออมันทำลายของได้เหมือนกันนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ครบไม่ครบ หนึ่งเติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ดโอเคครบนะฮะ เฮ้ยเกินใบหนึ่งด้วย อ๋อหรือเมื่อกี้วะไม่รู้ เคลียร์กัน เคลียร์อ้าว โอเคนะฮะ ก็ มีอะไรบ้างวะ นี่ นะที่เหลือคือตรงนี้ ก็มีใบนี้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  เออช่างมันเถอะขี้เกียจละ โอ้โหไดโนเสาร์หางลูกตุ้มไอตัวนี้ แรด ตัวไอไอหลังหนามนะฮะ แห่งคมกรอบ โอ้โห ไอนี่ตัวในน้ำเช่นเคยจระเข้กาคาระ ถ้าใครดูโทริโกะผมแคสก็จะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรนะฮะแล้วก็ ฮิปโปโปเตมัสนะฮะ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกด subscribe และลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของท่านดูกันด้วยล่ะ นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe กดกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ